ทักทายสบายดีจากประเทศอังกฤษมื้อนี้อากาศลบหกองศาพี่น้อง snow ตก บรรยากาศก็เยือกเย็นขนาดเลยเบิ่งแม่พี่น้องนกมันยังสู้ชีวิตขนาด ส่วนคนพี่น้องอากาศหนาวแบบนี้ออกเฮือนบ่ได้เพราะสั่นต้องหาแนวกินจ้าพี่น้องมื้อนี้มีเมนูเด็ดมีเมนูคักแน่คักแท้คักว่าสิลองเฮ็ดให้คุณสามีกิน ก่อนอื่นก็สิมาต้มข้าวโพดก่อนพี่น้องต้มปะไว้ซื่อๆตัวนี้พี่น้องเวลาแบบนั่งลิ้นนั่งไปนั่งมาอยากก็จับมากินพี่น้องส่วนเมนูหลักของข่อยนั้นสิเฮ็ดเป็นข้าวผัดพี่น้องข้าวผัดกับสิเฮ็ดเป็นผัดเนื้อกะเพราเนื้อนะทุกคนแต่ว่าสิมาเฮ็ดข้าวผัดก่อนเนาะคุณสามีเพิ่นเคยกินหลายเทื่อแล้วข้าวผัดนี่ทุกคนแต่ว่ากะเพราเนื้อเพิ่นบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องสิลองเฮ็ดให้เพิ่นกินบ่ฮู้ว่าสิมักบ่หรือว่าสิบ่มักพี่น้องแต่ว่าภรรยาเป็นคนเฮ็ดให้กินเนาะหวังว่าเพิ่นคือสิมักพี่น้องตอกไข่ลงไปจักสองหน่วยแล้วก็คลุกเข้าให้มันแตกเนาะพี่น้องก็จังใส่เครื่องที่เฮาสิเอามาผัดทุกคนก็สิมีหมักถั่วแครอทจังซี่แหละพี่น้องเอาไปใส่ลงไปแล้วก็สิมีกุ้งนำพี่น้องใส่กุ้งลงไปนำบ่ฮู้ว่าหน้าตาเมนูข้าวผัดของข่อยสิออกมาเป็นแบบใดพี่น้องแต่ว่าเบิ่งสีสันนี่ก็คือสิเป็นตาแซ่บอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าสุดนี้นะทุกคนเขาจะบ่เฮ็ดแบบว่าเข้มหรือว่าเฮ็ดแบบว่าอันเป็นแบบปรุงเจือจ้าคืออยู่บ้านเฮานะทุกคนรสชาติแบบเฮ็ดเป็นรสชาติธรรมดารสชาติแบบสีจางๆแน่พี่น้องก็สิใส่ข้าวผัดของเฮาลงไปพี่น้องข้าวที่ข่อยหุงกับพี่น้องข้าวบ่ฮู้ว่ามันเป็นจังได๋พี่น้องไผมีวิธีวิธีหุงข้าวที่แบบว่าออกมาเป็นเม็ดงามๆเรียงสวยเรียงงามเลยพี่น้องข่อยหุงนะพี่น้องมันอยากแซะเกินไปบ่ฮู้ว่าใส่น้ำหลายโพดหรือว่าเป็นน้ำหม้อหุงข้าววิธีปรุงข่อยข่อยใส่น้ำมันหอยกับใส่ซอสซีอิ๊วไปน้อยหนึงทุกคนข่อยจะบ่ใส่อีหยังเพิ่มเลยจะเฮ็ดแบบจางๆบ่เฮ็ดแบบว่าเจือจ้าพี่น้องเพราะว่าเคยปรุงแบบจางๆกับปรุงแบบว่าเจือจ้าคือแบบบ้านเฮานะทุกคนถ้าจะมักเป็นรุ่นแบบจางๆหลายกว่าทุกๆครั้งที่ว่าเฮ็ดให้ท้าวกินสังเกตเบิ่งว่าแฟนหั่นน่ะสามีเขาน่าจะกินแบบจางๆหั่นหลายกว่าเนาะหลายกว่าที่เฮาปรุงจืดจ้าแบบปรุงแบบรสชาติบ้านเฮาทุกคนต่อมาก็สิมาผัดกะเพราเด้พี่น้อง <laughs> ผัดกะเพราของข่อยนะทุกคนข่อยจะเอาซี้นที่เป็นหมูสามชั้นสไลด์นะทุกคนเอามาผัดเนาะข่อยจะเฮ็ดเมนูเนี่ยสิใส่แต่น้ำมันหอยลงไปพี่น้องหรือก็สิใส่เป็นคะนอน้อยนึงลงไปพี่น้องจะบ่เฮ็ดแบบรสชาติแบบคือบ้านเฮาพี่น้องสิเฮ็ดรสชาติแบบจางๆจืดๆไปธรรมดากะเพราพี่น้องกะเพราข่อยก็ <laughs> เก็บมาจากเขาสามเดือนนะกะเพราก็ได้พี่น้องก็คือข่อยเอาไปลวกเนาะลวกก็เอามาแช่น้ำเย็นแล้วเอาไปเข้าช่องฟรีซแข็งปะแม่นพี่น้องก็คือเป็นได้กะเพราแบบนี้แต่ว่ามันก็ยังมีกลิ่นหอมอยู่เด้พี่น้องแต่บ่ใส่หมักเผ็ดพี่น้องบ่ใส่หมักพริกเพราะว่าหยังสิเฮ็ดให้สามีกินนำเพราะซั่นคือสิปรุงแบบจางๆแล้วก็บ่ใส่หมักเผ็ดพี่น้องนี่จ้าเมนูข้าวผัดของข่อยก็จะเอาไปใส่จานแบบนี้ทุกคนแล้วมาเบิ่งนำกันว่าสามีของเราสิมักบ่เนาะส่วนผัดกะเพราเนื้อของข่อยก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้ทุกคนเป็นแนวใดเมนูแบบนี้ผ่านอยู่บ่พี่น้องแต่เฮาเฮ็ดให้ฝรั่งกินเนาะเขาเจ้าบ่เคยกินแบบจืดจ้าเผ็ดคือบ้านเฮานะทุกคนข่อยก็เลยเฮ็ดแบบรสชาติธรรมดาธรรมดาให้เพิ่นกินพี่น้องสังเกตมึงเฮ็ดให้เพิ่นกินแบบนี้เพิ่นกินเบิดทุกคนแต่ว่าเฮ็ดกินแบบว่ารสชาติบ้านเฮาแล้วท้าวกินบ่เบิดสำเร็จเสร็จสิ้นพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานก่อนอื่นขอเป็นคนชิมก่อนพี่น้อง <laughs> เจ้าของเฮ็ดกินเองก็ซิมเองก่อนเนาะก่อนจะให้ผัวกินน่ะปัญหามียาเบื่อเด้พี่น้อง <laughs> เบื่อเจ้าของก่อนเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยเมนูของข่อยเนาะที่จริงนะคันข่อยเฮ็ดกินเองข่อยจะเฮ็ดเผ็ดกว่านี้เนาะแต่ว่าเออมื้อนี้เฮ็ดให้เพิ่นกินนำพี่น้องเลยเออ
อ่ะแซ่บบ่
โดย
โดย กินสิเบิดอะพี่น้องแซ่บหลายว่าซะเด้